ว่าที่เจ้าสาวนับถอยหลังวิวาห์หวาน เผยว่าที่สามียอมเลิกบางสิ่งจนชนะใจ หลังนักแสดงสาวโบวี่ อัฐมา ชีวนิชพันธ์ ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการขอแต่งงานไปเมื่อวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางเพื่อนๆ ทั้งในวงการและนอกวงการร่วมเป็นสักขีพยานรักในบรรยากาศสุดโรแมนติกที่จังหวัดสระบุรี ทั้งนี้มีรายงานว่าโบวี่เตรียมควงว่าที่เจ้าบ่าวเข้าประตูวิวาห์ในวันที่ 8 ธันวาคมนี้ ที่รีสอร์ทในจังหวัดสระบุรี สถานที่เดียวกับที่ถูกขอแต่งงาน ล่าสุดโบวี่ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกกับวินาทีถูกขอแต่งงาน เจ้าตัวเล่าว่าโมเมนต์นั้นจำแทบไม่ได้ว่าฝ่ายชายพูดอะไร เหมือนคนหูดับสตันไปนานมากก่อนจะตอบตกลง ทั้งนี้โบวี่ยอมรับว่าความรักครั้งนี้ตั้งใจอยากคบเงียบๆ เพราะเข็ดกับประสบการณ์ที่ผ่านมา และคนนี้ก็คบกันมานานกว่า 3 ปีแล้ว ฝ่ายชายเป็นนักธุรกิจอายุน้อยกว่า 3 ปี แต่ที่ทำให้ประทับใจมากๆ คือแฟนหนุ่มยอมเลิกแอลกอฮอล์ เพราะตนเป็นคนถือศีลห้าและหันไปปฏิบัติธรรมด้วยกัน